เขาบอกว่าเขาเวลานี้ไม่มีคำถามแต่อยากจะฟัง ผมเลยบอกว่าโปรแกรมนี้เรามีไว้เพื่อที่จะให้คนใหม่ที่ว่าเพิ่งจะมาได้ฟังธรรมะอย่างตัวเขาเอง ให้รู้ว่า เอ่อคือให้ให้ทุกคนรู้ว่าว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ มีคำถามแบบไหน ตัวเขามีคำถามแบบไหน อยากที่ จะเอ่อเข้าใจนี่จะเข้าใจอะไร เพราะฉะนั้นเอ่อเราเอาเขาเป็นตัวอย่างสำหรับคนอื่นๆครับ
ค่ะทุกคนได้ยินคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้จักพระองค์ไหมคะ ค่ะ ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้จักว่าพระองค์คือใครใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะรู้จักพระองค์ต่อเมื่อฟังคำของพระองค์จึงจะรู้ได้ว่าพระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงสุดในพระปัญญาคุณทำให้พระองค์บริสุทธิ์อย่างยิ่งดับกิเลสหมดและประกอบด้วยพยานต่างๆเหนือบุคคลใดทั้งสิ้นนะคะและทรงพระมหากรุณาให้เราได้มีโอกาสเข้าใจสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้คือรู้ความจริงนั้นแล้ว ทุกคำต้องฟังแล้วคิดไตร่ตรองนะคะมิฉะนั้นแล้วจะไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นแม้แต่คำว่าตรัสรู้นะคะก็ต้องรู้ว่าไม่ใช่รู้ธรรมดาอย่างคนที่อ่านหนังสือแล้วก็คิดและเข้าใจว่ารู้ ค่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทุกอย่างไม่เว้นเลยหรือเปล่าคะ
ครับ เขาตอบว่าเอ่อก็ เอ่อตรัสรู้ทุกอย่าง ต้องความหมายก็คือตรัสรู้ทุกอย่าง
ค่ะเดี๋ยวนี้รู้ไหมคะสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้หรือเปล่า
เขาเขาบอกว่าเขา หลังจากที่ฟังเอ่อคำสอนจากอาจารย์ แกก็เริ่มพิจารณา แล้วก็ในในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นในสถานการณ์ชีวิตประจำวันของเขาอย่างเช่นที่เมื่อวานเขาบอกแม่เขาโทรมาบอกว่าตัวเองทุกข์มาก แกก็พยายามอธิบายให้คุณแม่เข้าใจว่าจริงแล้วทุกอย่างเกิดเพราะเหตุกับปัจจัย คือตรงนี้แก คิดว่าแกเข้าใจคือระดับนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะ คุณอาชากำลังรู้อะไรหรือว่ากำลังไม่รู้อะไร
คือเขายังไม่เข้าใจคำถามตรงที่ว่าเราหมายถึงตอนนี้ปัจจุบันนี้ อะไรที่ปรากฏตอนนี้ แต่เขาพูดยังพูดอยู่ว่า เอ่อเขาหลังจากฟังอาจารย์แล้วเขา เอ่อข้อ เอ่อความเข้าใจต่างๆที่เขาได้รับเขาเอามาใช้ในชีวิตประจำวันยังไง ว่าเขาคิดและพิจารณายังไง แต่จะให้ผมคำถามคำถามใหม่ไหมว่า อาจารย์หมายถึงว่าตอนนี้เป็น เอ่อตอนที่พิสูจน์ว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าอย่างนั้น อาจารย์ผมขออนุญาตถามจาก
ดีค่ะดีค่ะ
นะครับ เอ่อผมพยายามเอ่ออธิบายเขาว่า เอ่อที่เราใช้คำว่าวิบากหรือกุศลอกุศลมันไม่ใช่ที่อื่นแต่ตอนนี้ เอ่อเพราะฉะนั้นตอนที่ถามว่าเข้าใจอะไรเราพูดเราเข้าใจตอนนี้ถ้ารู้ว่าเห็นเป็น วิบากเป็นเป็นจิตหรือเป็นเป็นวิบากก็เริ่มเข้าใจว่านี่คือวิบากตอนที่รู้ว่ากุศลเกิดอกุศลเกิดตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจว่ากุศลคืออะไรอกุศลคืออะไร ก็พยายามให้เขากลับมาตอนนี้อยู่ครับ
ค่ะ แต่ยังไม่เป็นธรรมะ
ครับ
เป็นชื่อ ค่ะ พระพุทธเจ้าเห็นเราเห็น คุณอาชารู้ว่าขณะนี้มีเห็น ใครๆก็รู้ว่ามีเห็นนะคะ แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้สิ่งที่คนอื่นไม่รู้ คือรู้จริงๆว่าเห็นคืออะไร
ผมบอกเขาว่าความอย่างที่อาจารย์บอกว่าความแตกต่างของ เอ่อที่ เอ่อก็พระพุทโธเห็นได้ยินเราเห็นเราได้ยินความแตกต่างตรงที่ว่าเป็นเราถ้าเราเรารู้เราก็คิดว่าเราเห็น เราด้วยเราก็คิดด้วยความไม่รู้แต่พระพุทธองค์มาตรัสรู้ว่าเห็นเป็นธาตุ เป็นธรรมะ ได้ยินเป็นธาตุคิดเป็นธาตุไม่มีตัวตนไม่มีเรา เอ่อความแตกต่างอยู่ตรงนั้น และเราหลังจากฟังเราก็เริ่มเข้าใจทีละนิดทีละหน่อยว่าที่เราคิดว่าเป็นเราจริงแล้วก็แค่เป็นธรรมะ
ค่ะ ทุกคนรู้ว่ามีเห็น พระพุทธเจ้าก็รู้นะคะ เราก็รู้ แต่เราไม่รู้ว่าเห็นไม่ใช่เรา เวลาที่ได้ยินว่าเห็นไม่ใช่เรา เราเข้าใจนะคะ เห็นไม่ใช่เรา แต่ยังไม่ละเอียด และเวลาอื่นที่เห็นแต่ไม่ได้ยินคำนี้ เห็นก็เป็นเราอีก ค่ะ เพราะฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงหนทางให้เราเข้าใจเห็นอย่างที่พระองค์ได้ตรัสรู้ จึงสามารถที่จะรู้ว่าเห็นเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ไม่ใช่เราตอนกำลังฟังเท่านั้น และต่อไปเห็นก็เป็นเราอีก ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มีในทุกวันนะคะ แม้วันนี้มีอะไรบ้าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และก็ทรงแสดงความจริงให้เราค่อยๆรู้ว่าทุกอย่างไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคิด ขณะโกรธเป็นธรรมะมีจริงเกิดแล้วไม่ใช่เราแล้วก็ดับไป เห็นเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เห็นเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ ได้ยินเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ได้ยินเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ขณะที่เห็นเกิดเห็นแล้วดับ ได้ยินเกิดได้ยินแล้วดับ จนกระทั่งไม่สงสัยในขณะนี้ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องดับเป็นธรรมดา
เขาบอกว่า เอ่อ ถ้าไม่ฟังอย่างละเอียดและได้ยิน เราก็คิด คิดตามว่าเออถ้าเมื่อวานนี้คิดกับวันนี้คิดไม่เหมือนกัน หรือว่าคิดเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนโกรธเอ้ยเมื่อกี้นี้โกรธตอนนี้ดีใจ คนละ มันก็เป็นธรรมะคนละธรรมะกัน พระสัมมาสัมพุทธเห็นไม่ใช่แค่นั้น เห็นการเกิดดับของทุกธรรมที่เกิดและดับอย่างเร็วมาก ก็คือเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมาก
ค่ะถูกต้องนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเริ่มรู้จักสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงใช่ไหมคะ ว่ามีจริงแน่นอน แล้วก็เป็นอย่างนั้นแน่นอน ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงทุกอย่างตรงกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่าธรรมะเป็นธรรมะคือสิ่งที่มีจริง ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่าเรากำลังศึกษาธรรมะคือสิ่งที่มีจริงๆอยู่นี้ไม่ใช่ตัวหนังสือ ค่ะ วันนี้มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะบ้าง
ทุกอย่างเป็นธรรม
เก่งมากค่ะ และทุกอย่างที่มีวันนี้เหมือนกันไหมคะ หรือต่างกัน
พอดีผมสื่อตามที่อาจารย์ พูดไม่ได้ผมก็เลย
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ
ความเข้าใจ
ผมก็เลยถามเขาว่าที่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 เมื่อกี้ว่า เข้าใจทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างที่เกิดในชีวิตประจำวันนี้เหมือนกันหมดเหมือนกันบ้างหรือบางอย่างไม่เหมือนหรือว่ามันต่างกันยังไงเขาก็บอกว่า เอ่อ เห็นไม่ใช่ได้ยิน ได้ยินไม่ใช่คิด เอ่อมันก็ต่างกันหมดแล้วผมเลยถามเขาว่าเห็นสองขณะเห็นเมื่อกี้กับเห็นตอนนี้ เหมือนกันไหมเขาบอกก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยต่างกันหมดครับ
สิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ดับหมดไม่เหลือเลย และจะกลับมาอีกได้ไหมคะ
ดับคำว่าดับผมไม่ค่อยแน่ใจว่าใช้
ก็ ดับคือไม่มีและไม่มีอีก จะกลับมาเกิดอีกไม่ได้
ครับ ครับภาษาฮินดีผมไม่
เขาทุกสั่ง
ก็คือไปแล้วไปเลยไม่กลับมา
ค่ะไม่มีวันกลับมาอีกเลย
ครับ ครับ
นะคะ ค่ะ ธรรมะวันนี้นะคะ มีหลายอย่าง ที่หลายอย่างนั้นคืออะไร
เมื่อกี้ผมถามว่าที่เราว่าทุกอย่างเป็นจริง แล้วก็ ยกตัวอย่างว่าทุกอย่างที่เป็นจริงอย่างเช่นเขาก็บอก ยกตัวอย่างเห็นได้ยินคิดนึก ทุกอย่างเป็นธรรมะคนละอย่างกัน เกิดเพราะเหตุปัจจัย
ค่ะ เห็นกับสิ่งที่ถูกเห็น เป็นธรรมะคือสิ่งที่มีจริง ต่างกันหรือเหมือนกันยังไงหรือเปล่า
ต่างกัน
ค่ะ ต่างกันยังไง
คือเขาเข้าใจยังไม่เข้าใจคำถามแต่เขาพยายามอธิบายว่าเขาพูดถึงการเหตุปัจจัย เอ่อว่าถ้าไม่มี เอ่อตาไม่มีสีไม่มีก็ไม่เกิดการเห็นถ้าถ้าสีไม่กระทบตาก็ไม่มีเกิดการเห็นเขาพูดถึงเหตุปัจจัยแต่คำถามของอาจารย์ก็คือ ว่า เอ่อสีที่เห็นเอ่อ เอ่อกับการเห็นนี่มันต่างกันยังไงใช่ไหม
ค่ะถูกต้อง
เอ่ออาจารย์จะให้ผมเอ่อ พูดถึง นามกับรูปไหม
ยังค่ะหมายความว่าให้เขาคิดว่าต่างกันหรือเปล่า
อย่าง
ถ้าเขาตอบไม่ได้ว่าต่างกันยังไงเราจะไม่บอกเขา แต่เขาอาจจะคิดเองก็ได้ ดูปัญญาของเขา
ครับ ครับ ผมพยายามอธิบายว่า คือเขาบอกทุกอย่างเป็นความจริง แต่ว่าผมก็เลยบอกว่าแต่ความจริงจริงแต่ว่าก็ความจริงคนละแบบคนละนั่น คือกุศลเป็นกุศลอกุศลเป็นอกุศล
ดิฉันไม่ไม่อยากจะให้ไปถึงกุศลอกุศลเลย ไม่อยากจะให้ถึงจิตเจตสิกเพียงแค่ให้เขารู้จักนามรูปแต่เราไม่บอกเขา
ครับ
ให้เขาคิดเอง
ใช่
ไม่ต้องพูดถึงกุศลอกุศล
เขายังไม่แยกแยกว่ามันมีเอ่อ
ต่างกันไหมสิ่งที่
ต่างกัน
ทำให้เขาคิดเสียงกับได้ยิน ถ้าเขายังไม่เข้าใจ
อืม
เห็นก็ไปถึงเสียงกับได้ยิน แบบเหมือนกันหรือเปล่า
เขาเขาไม่เข้าใจคำถามว่าเราหมายถึง
เราหมายความถึงว่าเสียงจริง
อืม
ได้ยินจริงสองอย่างเหมือนกันหรือเปล่า
อืม อืม อืมก็นั่นแหละถามแล้วแล้วก็แกก็ยังไม่เข้าใจคำถามเลยก็ต้องยกตัวอย่างจิตเจตสิกว่ามัน
ไม่ ไม่พูดถึงจิตเจตสิกเลยค่ะพูดถึงสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้เท่านั้นให้เขาคิด
มัน อืม
ถ้าเขาไม่เข้าใจถามว่า เสียงรู้อะไรไหม กลิ่นรู้อะไรไหม
ครับ เขาตอบเองว่ารูปกับนามอันนึงเป็นรูปอันนึงนาม
ก็เนี่ยเขาไปเรียนมาแล้วอย่างนี้มันไม่ได้ค่ะ มันต้องเข้าใจ ไม่ใช่ ถ้าเขาตอบว่ารูปต้องถามว่ารูปคืออะไร นาม
อ่ะเขาตอบว่าเพราะรู้
รูป
ใช่ใช่ไม่เขาเพราะรู้เป็นอารมณ์ของการรู้
ไม่ใช่นาม ไม่ใช่อารมณ์ค่ะ
ครับ
รูปไม่รู้อะไร
อ่านั่นแหละผมพยายามเอ่อพูดให้เขาฟัง
ค่ะ อันนี้ต้องให้เขาเข้าใจชัดเจน
อืมอืม
ทุกอย่างในโลกนี้นะคะ ที่ไม่ใช่นามไม่ใช่รูปมีไหม ทุกอย่างในโลกนี้
เขาบอกไม่มีนอกจากรูปกับนามไม่มี
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คิดเป็นอะไร
เป็นนาม
เพราะฉะนั้นเรื่องที่คิดเป็นอะไร
พูดว่าเป็นสัญญา
รู้หมด
อืม
เรียนมาแล้ว
อืม
แล้วเรื่องนะคะ เรื่อง
เขาบอกเขาตอบว่าเป็นสัญญา
ค่ะ สัญญาจำเรื่องที่คิด แต่ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม
เขายังคิดว่าเอ่อสรุปแล้วก็คือเป็นเป็นสัญญาเป็นความจำ
จำอะไรล่ะ
จำอะไรเขายังตอบไม่ได้ก็คือก็แค่ความจำ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเขายังไม่เข้าใจว่าปรมัตถ์กับบัญญัติ
อ่าเขาก็บอกว่า imagination เขาก็ยังไม่ใช้คำว่า concept
มันยากที่จะใช้คำแต่ให้เขารู้ว่าเขาเข้าใจ
ครับ ครับ
ค่ะ เวลาเห็นจำอะไร
เขาบอก mark เอ่อสี
สิ่งที่ปรากฏค่ะ ขณะที่เห็นจำสิ่งที่ปรากฏ เห็นกับคิดเหมือนกันไหม
เขาบอก object ก็เปลี่ยนไปตามจิต
ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาคิดคิดถึงอะไร
ครับ ครับคือเขาเขาพูดถึงว่าหลังจากเอ่อ เอ่อปัญจทวารก็มีมโนทวารที่ที่มีอารมณ์เดียวกัน แล้วก็ เอ่อผมก็เลยถามเขาว่าที่เราคิดว่าเราเห็นดอกไม้เนี่ยกับการที่เห็นสีอ่ะมันเหมือนกันไหม เอ่อแล้วก็ขณะเดียวนี่เห็นดอกไม้ได้ไหมหรือเอ่อเขาบอกไม่ได้ แล้ว การที่เห็นดอกไม้กับการที่เห็นสีมันไม่เหมือนกัน ก็เท่าที่ผมพยายาม
ค่ะ
ทำได้
คือให้เขามั่นคงว่าเวลาจำ จำหลายอย่างใช่ไหมคะ จำพร้อมกับขณะที่เห็น แต่ไม่ใช่ในขณะที่คิดถึงสิ่งที่จำเหมือนกับเห็น
ครับตรงนั้นเขาก็ตอบมาแล้วว่าเวลาที่คิดถึงดอกไม้มันไม่ใช่เวลาเห็นและไม่ใช่เวลาได้ยินมันก็คนละขณะกัน
ค่ะ แล้ว คุณสุขินคิดว่าเข้าใจเรื่องบัญญัติหรือเปล่า
เออเขาไม่เคย
ได้ยินคำนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่เคย
เออเขาบอกเขาเข้าใจ
ค่ะ ขณะที่เห็นนะคะ มีดอกไม้ไหม
เขาบอกคอมพิวเตอร์มอนิเตอร์เป็นแค่ความคิดคือจอที่
ไม่ได้ถามอย่างนั้น ถามว่าขณะที่เห็น เห็นดอกไม้ใช่ไหม หรือไม่ได้เห็น
โต๊ะ ก็ถามผมถามเขาว่าตอนที่เห็นเห็นจอคอมพิวเตอร์ป่ะ
เห็นอะไร เอาเห็นดอกไม้ไหม
เพราะดอกไม้ไม่อยู่ต่อหน้าเขาเขาพอดีพูดถึงว่า
มีอะไรที่เขากำลังเห็นบ้างเดี๋ยวนี้
จอคอมพิวเตอร์จอ
ในนั้นมีอะไร
เขาบอกเอ่อสำหรับเขาตอนนี้แม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาเห็นผ่านจอคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเขาสรุปว่าเขาเห็นจอคอมพิวเตอร์
มีอะไรในจอคอมพิวเตอร์
มีรูป
ค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นจริงๆ เห็นอะไร มีใครใน visible object หรือเปล่า
เขาบอกว่าเราก็เห็นอย่างนี้มีคนอยู่ในคอมพิวเตอร์มีอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ นั่นคือไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผมก็เอ่อพูดถึงว่าเราจะฟังธรรมะหรือไม่ฟังธรรมะถามใครก็ตอบอย่างนี้ว่าเราเห็นคนนี้เห็นคนนั้น
ค่ะ และพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
เอ่อและความต่างว่าอยู่ตรงไหนคือหลังจากฟังธรรมะแล้วที่เห็นนี่ยังเห็นเป็นคนอยู่เขาก็บอกตอนนี้ก็ยังเห็นเป็นคน
ค่ะ แต่ความจริงเป็นอะไร
เขายังคิดว่าที่เห็นเห็นคือเห็นเป็นรูปร่าง
ค่ะ จอคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ที่เขาบอก
ใช่
ค่ะ คอมพิวเตอร์กระทบตาได้ไหม
เขาบอกก็กำลังเป็นอยู่
ค่ะ จับคอมพิวเตอร์สิ เขาเห็น hardness หรือเห็นสิ่งที่ไม่ใช่แข็ง
ก็คือเขาบอกไม่ได้เห็นแข็งแต่ว่าเห็นสี
ค่ะ ถ้ามีสีเดียวจะเป็นคอมพิวเตอร์ไหมคะ
ผมก็ถามเขาว่าถ้าสีเพราะเขายังไม่เข้าใจว่าเออแค่สีเดียวนี่ contact ผมก็เลยยกตัวอย่างว่าเวลานี้ดูเหมือนเห็นหลายสีใช่ไหมหน้าจอแต่ว่าถ้าสีเดียวมากระทบตอนนั้นจะมีความคิดว่าเป็นคอมพิวเตอร์ได้หรือไม่เขาบอกไม่ได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องหลายหลายสี และเห็นครั้งละหนึ่งสี
อืมครับว่า
หลายหลายสี
ต้องเห็นหลายสี
ค่ะ และทำไมสีนั้นไม่เป็นดอกไม้เป็นคอมพิวเตอร์
เขาก็เอ่อ agree ว่า เห็นครั้งหนึ่งเห็นคอมไม่ได้
ถูกต้อง และทำไมคิดว่าเป็นคอม
โอ้ขออนุญาตอาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างเด็ก
เชิญค่ะ ดีค่ะคุณสุขินอธิบายไป
นะ ครับ เออเขายังไม่เข้าใจเขาเขาคิดว่าความต่างของการที่เราฟังธรรมะและยังไม่ฟังธรรมะก็คือเพราะผมยกตัวอย่างว่าถ้าไม่ได้ฟังธรรมะถามใคร ว่าเห็นอะไรเขาเขาจะบอกว่าเห็นคอมพิวเตอร์ เอ่อและถ้าถามคนที่ฟังธรรมะเขาบอกว่าก็ต่างกันก็คือว่าเขาจะบอกว่าเห็นสี แต่ว่า สุดท้าย แกก็บอกจริงแล้วก็เห็นแต่คอมพิวเตอร์เพียงแต่เราใส่ชื่อว่าสี
ค่ะ เห็นหนึ่งขณะเร็วไหมคะ
เขาบอกเร็วมากถึงขนาดเขาเอามือจากนี้ลงมาถึงนี่ก็ เป็นหลาย หลายล้านหลายนั่นแล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาเห็นสีหลายหลายสีหรือเห็นคอมพิวเตอร์หรือเห็นดอกกุหลาบ
อืมเขาเริ่มเข้าใจแล้ว ครับ
นี่คือการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นนะคะคอมพิวเตอร์หรือคนหรือสัตว์ก็เป็นตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาค่ะ เพราะฉะนั้นตลอดเวลานะคะมีแต่ธรรมะซึ่งไม่ใช่เรา ค่ะเห็นเป็นคุณอาชาหรือว่าเป็นธรรมะคอมพิวเตอร์เป็นธรรมะหรือเป็นอนัตตา
อ่าเขาบอกเป็น concept
ค่ะเพราะฉะนั้นธรรมะที่เป็นคอมพิวเตอร์เป็นอะไร
เขาบอกก็คือถ้าเราคิดว่าเราเห็นคอมมันก็คือ
ไม่ใช่ค่ะตัวคอมพิวเตอร์จริงๆเป็นธรรมะอะไร
เขายังไม่เข้าใจคำถาม เออผมถาม
ธรรมะมีกี่อย่างค่ะธรรมะมีกี่อย่าง
รูปแบบ ครับ
What kind of รูปรูปอะไร
Hardness.
โอเค
เท่านั้นเหรอมีกลิ่นไหม
เขาบอกมี motion ด้วยตอนนี้เขาคิดว่าน่าจะมี
ได้ เพราะเขาพูดถึงมหาภูตรูปใช่ไหมคะ
ใช่
อะไรอีกมีรสไหม กินได้ไหม
เออเขาบอกไม่ได้
ถ้าถ้า เอากินสิ
อืมอืม
<laughs> ข้าวแข็งยังกินได้เลยนี่ก็แข็งเป็นคอมพิวเตอร์กินได้ไหม
อืม ถูกไหมอาจารย์ถามแนวนี้
ค่ะ ให้เขารู้ว่ามีรูปอย่างน้อยที่สุดแปดรูป
ครับอาจารย์
ค่ะ แยกจนละเอียดยิบก็ต้องมีแปดรูปรวมกันแยกไม่ได้เลย
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นจึงไม่มีเราไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรเลยมีแต่ธรรมะ ซึ่งเป็นรูปธรรมนามธรรมแต่สัญญาทำให้จำว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้รูปดับไหมคะ
อืม
แล้วจะมีคอมพิวเตอร์จะมีเราจะมีโต๊ะเก้าอี้ไหม
อืม concept นะเขาบอกตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว
ค่ะ
concept
เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนทางที่จะรู้ว่าไม่มีเราไม่มีอะไรเลยมีแต่ธรรมะ มีคุณอาชาไหม <laughs> มีอะไร
นี่ก็คือกะเอ่อติดกับอีกก็คือคิดว่าไม่มีเราแต่ก็มีขันธ์ห้าอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะขันธ์ห้าคืออะไรต้องเรียนทีละคำ
อืมอืม ครับ
ขันธ์คืออะไรเอาคำว่าขันธ์ก่อน
อ่าเขาบอกพูดถึง
ขันธ์มีจริงๆหรือเปล่า
ได้
जी।
อืมมี
เดี๋ยวนี้มีไหม เดี๋ยวนี้ขันธ์อะไร
कुछ गलत तो प्लीज क्लियर कीजिए।
ทีละขันธ์ ทีละขันธ์
ไม่ ขอขอพูดความเอ่อนั่นเย
นกมีกี่ขันธ์
เขาบอกเขายังไม่เคยพิจารณาเรื่องขันธ์
แปลว่าเขายังไม่รู้จักขันธ์
ผมบอกเขาว่าเท่ากับเราแค่ได้ยินชื่อแต่ยังไม่ได้เข้าใจ
नहीं सर, हमने
ขันธ์มีจริงหรือเปล่า ค่ะ ขันธ์มีกี่ขันธ์
ห้า
ขันธ์ที่หนึ่ง
เขาบอกเขาจำไม่ได้เขาไม่ได้อ่าน
รูปขันธ์ ขันธ์หมายความถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดสิ่งนั้นต้องดับ ทุกอย่างที่เกิดดับเป็นขันธ์ทั้งหมด ปรมัตถธรรมมีเท่าไหร่คะ
นิพพานหัมสี่ใช่
สี่ใช่สี่นะคะ รูปเป็นขันธ์อะไร รูปเกิดรูปดับรูปเป็นขันธ์อะไร
รูปขันธ์
แล้วสภาพรู้เป็นขันธ์อะไรคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเรียนขันธ์ ทำไมไม่เรียนแค่ปรมัตถธรรม แต่บอกว่าเป็นขันธ์ด้วย
อืม
เพราะว่าต้องให้เขารู้เหตุผลค่ะ ว่าทำไมจึงจำแนกสี่นี่เป็นขันธ์
ถึงจะเรียน เขาบอกคร่าวๆว่าถ้าเราเรียนเฉพาะจากแง่เดียวไม่เข้าไปลึกขึ้นไปถึงแง่อื่นของการคำสอนจะเป็นเรื่องขันธ์หรืออะไรก็ตามเราจะไม่เข้าใจดีเข้าใจจะไม่พอไม่ไม่พอที่จะทำให้เราเข้าใจ
ต้องมากใช่ไหมคะ ต้องจำแนกหลายนัยยะค่ะ
ใช่ใช่
ปรมัตถธรรมสี่เป็นขันธ์ทั้งหมดหรือเปล่า
ขอขอถามแทนได้ไหมผมบอกทำไมถึง นิพพานไม่เกิดเขายังไม่ค่อยเข้าใจนิพพานเขายัง
क्योंकि सर
ค่ะ เพราะฉะนั้นนิพพานเกิดหรือเปล่า
เขาพูดถึงนิพพานจากในแง่ที่ว่าดับกิเลส
एक ऐसी अवस्था।
ไม่เกิดค่ะ
เขาเขาไม่ได้พูดถึงตัวนิพพานแต่ตามที่เขาเข้าใจคือนิพพานคือผล
เหมือนคนทุกคนพูดนิพพานดับกิเลส
ใช่ใช่
แต่ไม่รู้ว่านิพพานจริงๆคืออะไร
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ ถ้านิพพานเกิดนิพพานเป็นจิตหรือเป็นเจตสิกหรือเป็นรูป เพราะสิ่งที่เกิดต้องเป็นจิตหรือเจตสิกหรือรูป
แต่เขาไม่ได้บอกว่านิพพานเกิดเขาไม่ได้พูดถึงนิพพานผมขออนุญาตอาจารย์ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่ว่าจะให้ถามคำถามต่อหรือว่าอาจารย์จะถามใหม่เอ่อว่านิพพานไม่ไม่ใช่เป็นความเอ่อปรมัตถ์เดียวกันกับจิตเจตสิก
ค่ะ ถามเขาว่านิพพานมีจริงไหมค่ะ
มีจริง
นิพพานเป็นจิตหรือเปล่า
เขาบอกเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ไม่ใช่จิตไม่ใช่
เป็นเจตสิกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะ จิตเจตสิกรูปเป็นสังขารธรรมะ นิพพานเป็นวิสังขารธรรมะค่ะ เพราะฉะนั้นขณะที่นิพพานไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มีจริง เพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดมีปัจจัยปรุงแต่ง แต่นิพพานไม่เกิดเพราะไม่มีปัจจัยที่จะให้นิพพานเกิด เพราะฉะนั้นนะคะไม่มีอะไรที่จะไปติดข้องในนิพพานได้ เพราะนิพพานไม่ได้เกิดขึ้น
อืม
แต่ถ้าไม่มีนิพพาน ไม่มีการตรัสรู้ ไม่มีการดับกิเลส เพราะฉะนั้นนิพพานคือทุกอย่างที่มีปัญญาค่อยๆรู้ ค่อยๆละจนหมดปัจจัยที่จะให้เกิด และลักษณะของนิพพานที่ไม่เกิดก็ปรากฏ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาธรรมะทีละคำนะคะ ตอนนี้เขาเข้าใจธรรมะมีสองอย่าง สภาพรู้กับไม่ใช่สภาพรู้ แล้วก็จากสองนะคะ ก็เป็นสามจิตตะเจตสิกรูปที่เป็นสภาพธรรมะที่มีปัจจัยปรุงแต่ง และก็มีนิพพาน ซึ่งต้องไม่มีปัจจัย ไม่มีความไม่รู้และความยึดมั่น จึงสามารถที่จะไม่เกิดอีกได้ สภาพนิพพานที่ไม่เกิดจึงปรากฏได้ เป็นธรรมะอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้นิพพานนะคะ ก็หมายความว่าปัญญายังไม่พอ ยังมีกิเลสนั้นอยู่ ที่ยังไม่ได้ดับ
อืม
คอมพิวเตอร์เกิดดับหรือเปล่าคะ
เขาก็กลับไปว่าถ้าเราหมายถึงคอมพิวเตอร์ตรงที่ว่าประกอบด้วยรูปแล้วก็หมายถึงว่ามีรูปก็ตรงนั้นมันก็
ใช่ ดับ
เกิดดับ
แต่ว่าถ้าเป็นชื่อ
เป็นชื่อ
ไม่เกิดดับ
ไม่เกิดดับครับ
หมายความว่าเขาเข้าใจดีแล้วนะ
เขาเข้าใจพอ
ค่ะ มีคุณอาคิรไหมคะ
เอ่ออาคิลเขาถามว่าที่เมื่อกี้ถามอาชาว่าเอ่อคอมพิวเตอร์เกิดหรือดับไหม เอ่อเอ่อว่าผมคิดว่ายังไงผมเลยถามตอบว่า คอมพิวเตอร์คือ เอ่อ reality หรือ concept ความจริงหรือว่าเป็นบัญญัติ เขาบอกว่าเป็นบัญญัติเพราะฉะนั้น ผมถามว่าคอมพิวเตอร์เพราะถ้าเป็นบัญญัตินี้เกิดหรือดับเปล่าเขาบอกไม่
ถ้าเป็น concept ชื่อ
เพราะเป็น
ค่ะ
บางทีเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจคำถามเลยตอนนี้เมื่อกี้ถามว่าโทรศัพท์ที่เขาพูดถึงเมื่อกี้อะ จริงหรือไม่เขาบอกว่าแข็งจริงแต่ว่าตัวโทรศัพท์ไม่จริง
คือยากมากค่ะตอนปรมัตถ์กับบัญญัติเนี่ยต้องมีความชัดเจนเรื่องปรมัตถธรรมนะคะ ถ้าไม่มีปรมัตถธรรมไม่มีธรรมะเลยจะมีบัญญัติไหม
ไม่มี
ค่ะ ถ้าไม่มีสภาพรู้จะมีบัญญัติไหม ถ้าไม่มี นามธรรม จะมีรูปไหม
เขาบอกว่า <laughs> เขาก็ไปถามว่าถ้าเราถ้าไม่มีนามเราจะไปรู้ได้ไงว่ามีอะไร
ถามไม่ได้ถามว่าเรารู้หรือไม่รู้
ใช่ใช่แต่ว่าเขาก็ตอบอีกแบบหนึ่งเอาไว้
ค่ะ เอาใหม่ค่ะบอกว่าเพราะว่านามะไม่ใช่รูป ศึกษาธรรมะทีละคำ
อืม
ต่อไปเราจะพูดเรื่องบัญญัติให้ชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นคราวหน้านะคะเดี๋ยวนี้ก็ได้ให้เขาคิดว่าถ้าไม่มีจิตเจตสิกรูปมีบัญญัติไหม
เอ่อคนหนึ่งตอบว่าไม่ได้คนหนึ่งตอบว่าได้
ให้เขาถามว่าเพราะอะไรเขาถามกันเอง ถ้าไม่มีจิตเจตสิกรูปมีบัญญัติไหม
เออตอนนี้เข้าใจแล้ว โอเค
ค่ะ